นี่ครับเต็มอิ่มกับกิจกรรมวันเด็กให้น้องๆไปร่วมสนุกกันในวันพรุ่งนี้ได้นะครับลูกหลานบ้านไหนที่มีแววว่าชอบทำอาหารนะครับต้องไปสานฝันด้วยร้านครัวกระทะจิ๋วครับเด็กๆจะได้สนุกสนานกับของเล่นใหม่ครับที่ทำจริงแล้วก็กินได้ด้วยนะครับเป็นร้านแรกที่จังหวัดยะลาครับ เปิดครัวสีชมพูหวานแหววนะครับเป็นครัวกระทะจิ๋วถูกใจเด็กๆได้มาสวมบทเป็นแม่ครัวกันตามจินตนาการนะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะเคยเล่นทำอาหารแบบปลอมๆในบ้านสมัยเด็กนะครับเจ้าของครัวจึงสานความฝันให้เป็นจริงครับด้วยการเปิดครัวจิ๋วครับมีอุปกรณ์ทำครัวใช้งานได้จริงนะครับเหมาะกับเด็กๆหยิบจับได้ถนัดแล้วก็ปลอดภัยด้วยแถมลงมือทำอาหารกินได้จริงนี่เป็นแนวคิดของนางสาวนำนภัสชูทรัพย์อายุ 26 ปีเจ้าของร้านให้ลูกค้าก็คือเด็กๆทั้งหลายครับมาลงมือทำอาหารพร้อมผู้ปกครองกันเริ่มต้นเมนูละ 29 บาทเพิ่งจะเปิดได้ไม่นานนะครับแต่ว่าบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองก็ให้ความสนใจพาลูกๆหลานๆนะครับไปฝึกทำอาหารกันอย่างต่อเนื่องเด็กๆเองก็สนุกไปด้วยครับมีความสุขที่ได้มาลงมือทำครัวกันเองแบบนี้ ครัวกระทะจิ๋วครับมี 18 ครัวให้เด็กๆได้เลือกนั่งมาลองฝึกลองทำอาหารกันนะครับเมื่อเลือกเมนูอาหารเป็นที่ถูกใจแล้วเนี่ยร้านจะจัดเซตเมนูวัตถุดิบอาหารแบบจิ๋วๆให้เด็กๆนะครับไปทำอาหารกันด้วยอุปกรณ์เครื่องครัวครับมีทั้งเตาจิ๋วกระทะจิ๋วรวมถึงเครื่องปรุงต่างๆ
ไม่ทันเลย พี่บุ๋มมาทำข่าวแล้ว
กติกามีแค่ว่าเด็กเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ปรุงอาหารอย่างเบามือห้ามนำอุปกรณ์กลับบ้านนะครับทำเสร็จแล้วสามารถนั่งกินได้เลยแต่ว่าถ้าจะนำกลับบ้านนั้นก็มีบริการใส่ถุงให้ด้วยครับพ่อแม่ของเด็กๆเองก็ถูกใจอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ในพื้นที่เยอะๆนะครับเพื่อเสริมพัฒนาการเด็กๆยามว่างจะได้มีอะไรเรียนรู้กัน
ค่ะก็สานฝันวัยเด็กนะคะ เริ่มจากการที่เด็กๆอะค่ะ ได้เล่นขายของโดยการที่เอาอุปกรณ์ของพ่อแม่อะค่ะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เอามาเล่นกับพี่ๆน้องๆที่บ้าน แต่มันก็ไม่สามารถกินได้จริง ถ้าขอคุณพ่อคุณแม่ไปทำที่ครัวก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้อนุญาตนะคะ เนื่องจากมันจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดคิดว่าทำยังไงดีให้เด็กๆมีกิจกรรมมากขึ้นนอกจากที่แบบสนามช้างก็มีกิจกรรมอยู่แล้วนะคะ มันก็เดิมๆ อยากจะเปลี่ยนแนวอะค่ะ ก็เลยปิ๊งไอเดียมาให้กลายเป็นทำครัวกระทะจิ๋วที่สามารถทำแล้วทานได้จริง ๆ ค่ะ
ตอนนี้ครับมี 5 เมนูหลักคือข้าวไข่เจียวข้าวไข่ดาวกะเพราไก่บะหมี่แล้วก็ข้าวผัดนะครับเชิญชวนผู้ปกครองน้องๆทุกคนที่สนใจทำอาหารหรือว่าอยากเล่นครัวกระทะจิ๋วนะครับมากันได้ที่ถนนเทศบาล 6 หัวมุมซอย 3 ติดรั้วโรงเรียนนิวงศ์ชนูปถัมภ์ตรงข้ามนะครับกับสนามช้างเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลา
ไม่ทันเลย
ร้านจะเปิดตั้งแต่บ่าย 3โมงเย็นไปจนถึง
พี่บุ๋มมาทำข่าวแล้ว
2 ทุ่มนะครับแล้วก็เปิดให้บริการทุกวันด้วยครับ ส่วนเจ้าของร้านก็แนะนำว่าอุปกรณ์แบบนี้ครับเหมาะกับเด็กๆอายุสัก 3 ขวบขึ้นไปครับแล้วก็มาทำกิจกรรมภายใต้การดูแลของพ่อแม่ด้วยก็ปลอดภัยแน่นอนครับ